ทางด้าน โคเซโวนะฮะ ได้ครองบอล ทางหลังเขียนว่านักรบโคเซโวนะฮะ ยังครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มี quarter แรกเท่านั้นนะครับ ลูกเกมเบอร์7ครับทางด้าน ยืดนะฮะชื่อยืดไปโกนผมมานะครับเพิ่งบวชมาหรือเปล่าครับหรือไปเกณฑ์ทหารมา ฟิล์มนะฮะเบอร์7อ้อฟิล์มครับต้องขออภัย ไม่ใช่ยืดนะครับฟิล์ม เบอร์8ครับเบอร์8นี่เป็นดิวครับ เขียนต่อเต่ามานะฮะ ไปครับฟาวครับมีอะไรนะ ไม่มีอะไรครับ เบอร์8ติวนะฮะ เพื่อนเขียนว่าติวนะฮะต่อเต่าสลีวอแหวน ตรงนี้ได้บอลเบอร์7นี่เป็นเตอร์นะฮะเตอร์ได้บอลมาจ้ำครับสวยทีเดียวไม่เข้าครับยังครับยังไม่เข้าฝักครับฟอร์มยังไม่ถึงหรือเปล่าไปครับทางด้านเพชรลำภูเบอร์10ครับเบอร์10นี่เป็น ใครครับเป็นทีม โค้ชเขียนมานะครับ เอาครับ เรียงกันอยู่นะฮะรายชื่อกันไม่เป็นไรครับดิวครับ ได้บอลว่าไงยังครับยังตีไข่กันยังไม่แตกครับตอนนี้เป็นทางด้านเพชรลำภูครับได้บอล ใส่เสื้อสีเหลืองครับเบอร์4นี่เป็นออฟครับน้องออฟ ฟิล์มจ่ายให้ทางด้านเบอร์10ทีมจะไปเองไหมบอกเพื่อนบล็อกให้หน่อยไม่มีใครสนใจทางด้านเบอร์11โอเปก ใช่ไหมครับ หรือว่าโอเปกนะฮะ นี่ครับจำไม่เข้าครับยังตีไข่ไม่แตกครับแม่ทางด้าน ไปครับได้บอลมาลูกนี้สวยทีเดียวพลิกตัว180องศาเลยครับทางกรรมการว่าเอาบอลครับทางด้านเพชรลำภู
ดึงฟาวล์ได้สองครั้งแล้ว
เชิญนะฮะเข้ามาชมกันได้นะครับกับการแข่งขันกีฬานะครับบาสเกตบอลนะครับสิริมงคลโอเพ่นคัพครั้งที่ 9 นะครับ กอล์ฟครับ ไม่เข้าครับ เวลาเดินผ่านนี่ครับยิงแม่นนะฮะ ไม่ย่อเลยครับยิงเลยครับแหม ต้องย่อเอาครับบอลอยู่ทางด้านเพชรลำภู ออฟได้บอลจ่ายให้ทางด้านฟิล์ม บอกใจเย็นไปทางนู้นหน่อยส่งมาให้กับทางด้านเพื่อนร่วมทีมเบอร์11โอเปกได้บอลไปครับจำครับออฟจำไกลทีเดียวไม่เข้าครับแหมยังไม่ได้ครับได้บอลทางด้านดิวจ่ายมาให้กับทางด้านแหม มิกกี้นะฮะเบอร์1
ตัวเปลี่ยนมันก็บ่มีคือกันนี่ซีเป
ได้บอลครับ เสียงนะ ยังครับยัง แต้มยังไม่ขยับเท่าไหร่นะครับเป็น quarter แรกที่ยังดูเชิงกันอยู่นะครับโอเปกจ่ายกับฟิล์มว่าไงฟิล์มหลอกครั้งหนึ่งครับฟิล์ม ยังได้บอลลูกนี้ไปครับแม่ บอลนะฮะกำลังได้เอ่ยชื่อนะครับทางด้านบอลจ่ายบอลให้กับทางด้านเพื่อนร่วมทีมครับเบอร์ 10นี่เป็น เบานะฮะ ลูกนี้ว่าไง ออฟ
เป็นยิงไก่
ได้บอล ออฟจ่ายกับฟิล์ม
ยิงไก่แห้ง ฝรั่งเลย
จามไกลเลยครับแม่จังหวะนี้ไม่เข้าครับ ได้ไงเตอร์ เปาจ่ายครับทางด้านกอล์ฟ ยังครับยัง ติวว่าไงจะไปครับลูกนี้จังหวะว่าไงมีจังหวะพื้นที่ ไม่เข้าครับโอ้โหอะไรครับยัง มาแล้วครับแม่กว่าจะมาครับตีไข่แตกแล้วทางด้าน โคซิโวนะฮะนักรบนะฮะ เอาครับ เบอร์ 10ทีมนะฮะ ลูกนี้ตัดบอลแม่ยังได้ครับยังขยันครับทางด้านโอเปกเอาลูกนี้ตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งเอาครับไปครับทางด้านเปาจ่ายบอลให้กับเพื่อนเบอร์ 7ครับเตอร์ครับว่าไงครับลูกนี้ติว ไม่ได้ครับได้บอลที่ได้บอลอยู่มิกกี้จ่ายมาเอาครับเปา ติวจามครับ ไม่เข้าครับโอ้โหมาจากไหนครับโอ้โหมาจากไกลแม่ ยังจับบอลไม่ได้ครับพวกมาแล้วครับทางด้านว่าไงครับไปเองครับทางด้านทีม บอลฟิล์มครับได้บอลพวกมาติว จ่ายครับทางด้านกอล์ฟไปครับแม่ลูกนี้แม่ ของแข้งของขา กอล์ฟนะไม่ใช่กอล์ฟนะมิกกี้นะฮะเบอร์ 1โอ้นี่คล้ายๆกันเลยนะฮะ ต้องดูรองเท้าแล้วนะเป้าจ่ายกับกอล์ฟ ได้บอลเตอร์จ่ายกับทางด้านติว ยังเป็นทางด้านโคซิโวได้บอลจ้ำไกลทีเดียวครับตรงนี้ไม่เข้าครับไม่มีใคร rebound ด้วยแหมเอาละครับโตกลับมายังไม่มีอะไรครับแต้มยังอยู่2เท่าอยู่นะฮะ2-2จ่ายบอลมาไกลทีเดียวครับจ้ำหรือเปล่าครับจ้ำไกล ไม่เข้าครับ
โอ้ย2-1
สกอร์ยังถูกครับติวจ่ายบอลให้กับเตอร์จะดังหรือเปล่าแหมเปลี่ยนมือครับเอาครับยังมิกกี้ยังโอ้โหอะไรครับวันนี้ ยังจบสกอร์กันไม่ได้ครับทางด้านโคซิโวไปครับเพชรลำภูลูกนี้แหมยังไม่มีอะไรครับกระโดดนะฮะแนวดิ่งนะไปครับมิกกี้จะไปครับมิกกี้จ่ายบอลให้กับติวแหม 3-1ไม่ไหวครับต้องออกมาก่อนครับเปา ติวจะไปไหมติว ไม่เข้าครับได้บอล เอาครับ ไม่เร่งครับช้าๆครับรู้สึกว่า แต้มนี้ไม่ค่อยจะขยับกันเลยนะครับออฟ จ่ายกับทางด้านทีม ได้บอล ว่าไงลูกนี้กรรมการว่าไงครับว้าวบอลครับเตอร์ จังหวะ กำลังจะเข้าไปนะฮะ เป็นไซด์บอลครับส่งออกด้านข้างครับ นี่ฮะเกมยังคู่ขี้สูสีอยู่นะฮะยังดูไม่ออกนะครับว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับนี่เป็นเพียงแค่ quarter แรกเท่านั้นนะครับยังเหลืออีก
นายผู้ใหญ่
หลาย quarter นะฮะ
เป๊ะเนาะ
บอลอยู่ทางด้าน ทีมจ่ายกับฟิล์มว่าไงฟิล์มจำไม่จำครับหลอกซ้ายหลอกขวาจ่ายออฟมีจังหวะมีพื้นที่จำไปไม่เข้าครับแม่ยังไม่มาครับสำหรับน้องออฟไปครับบอลอยู่ทางด้านซิว
มันก็มีบอลบอกอยู่เนาะ
ได้บอลเตอร์ เป่าจำสามแต้ม ไม่ข้ามครับแม่เอาครับแม่ขยับไป เป็น5 แต้มหรือเปล่าครับ เอาแล้วครับ ช้าๆดีบอยมาครับทางด้านโคซิโว บอลอยู่ทางด้าน เพชรลำภู ได้บอลทีม ลูกนี้ว่าไง เบอร์11นี่เป็นทางด้านโอเปกนะครับต้องขออภัยก่อนหน้านี้พูดผิด ได้บอล เอาครับไปครับแม่โดนจะขโมยนะฮะไม่ได้ครับ ได้ฟาวครับทางด้าน เพชรลำพูนะครับต้องขอไปแล้วเนาะ มาดูเกมกันต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้ฟาวนะครับทางด้านเพชรลำภู บอลยังอยู่ทางด้านฟิล์มจะไปเองครับฟิล์มจ่ายกับโอเปก ไม่เข้าครับแม่ยิง3แต้มครับไปครับติวมองหาเพื่อนมีใครไหมมิกกี้ว่างไม่จ่ายครับติวจะจ่ายให้กอล์ฟหรือเปล่าไม่ครับจ่ายให้เปาไว้เดินแย่งครับฟิล์มไปเอาครับไปครับออฟมีจังหวะมีพื้นที่การเล่นครับเป็นฟาวด้วยครับแม่จังหวะนี้ชัดเจนครับ ต้องระวังนะครับตอนนะฮะตอนลงนี่สำคัญนะครับขึ้นได้นะครับแต่ลงมาทีก็อันตรายเกิดขึ้นได้นะ ต้องระวังนะฮะ กล้าเล่นครับทางด้านน้องออฟนะฮะ นะฮะได้ มีดีกรีนะฮะเยาวชนทีมชาตินะครับน้องออม ปีที่แล้วหัวเขียวนะครับปีนี้หัวดำนะ อ๋อสีน้ำตาลนะฮะ เอาครับ ทั้งทีมเลยนะฮะ โอ้โหเยาวชนทีมชาติทั้งทีมเลยนะฮะนี่นะครับไม่ดูไม่ได้นะครับทางด้านเพชรลำพูนะฮะ มีดีกรีหมดเลยนะฮะ3 แต้ม มาไหมยังไม่มาครับได้บอลที่มิกกี้ขยันครับระเบิดหรือเปล่าไม่เอาง่ายๆครับเก็บใต้แป้นครับมาครับขยับ เยาวชนทีมชาติก็จริงนะแต่กระดูกพอไหมครับแม่ทางด้านโคโซโวนี่รู้สึกว่ากระดูกจะค่อนข้างจะหนากว่านะฮะ มาจากไหนกันบ้างข้อมูลไม่ค่อยมีนะครับทางด้านโคซิโวไปครับทางด้านกล้าเลยครับไปครับแม่ ทางด้านบอลนะฮะ จะไปเองนะฮะเมื่อสักครู่นี้ เพชรลำพูนทุกสาขาเลยนะฮะ สนับสนุนมาครับต้องขอบคุณโค้ชด้วยนะครับที่ส่งมาเตอร์ครับจามครับต่อหน้าต่อตาให้เข้าครับได้บอลอยู่หรือเปล่ายังแย่งบอลเป็นทางด้านเพชรลำพูได้บอลครับควบมาครับไปแล้วครับ ได้บอลทางด้านออฟได้บอลจ่ายให้กับทางด้านบอลบอลจ่ายกับทีมจาม ไม่เข้าครับไม่เข้าครับแม่ยังได้บอลครับเบียดกันได้บอลอยู่ทางด้านโคเซโวต้องกลับมาออฟได้บอลครับมี2-2ครับว่าไงมีมิกกี้ว่างจับเองครับ3-2มาครับเบียดแล้วครับแม่จะไม่ไปไม่ได้ครับมันแน่น ยังได้บอลครับตัดบอลสวยครับนี่ครับอ่านเกมขาดครับไปแล้วครับฟิล์ม3-2ครับฟิล์มกันหรือเปล่าออฟหนึ่งเองกรรมการว่า เกือบถูกบอลเข้าได้เข้าได้ กรรมการตาไวครับเห็นแก่ๆอย่างนี้นะฮะไวนะฮะ ชมนะฮะ ได้บอลยังเป็นของโคเซโว3แต้มแล้วครับมาไหมยังไม่มาครับนี่บอลอยู่ทางด้านเพชรลำพู ออกครับ ไปครับจ่ายบอลมาให้กับทางด้านบอล3แต้มเหมือนกันไม่เข้าครับได้บอลทางด้านทีม ไม่เข้าครับได้บอลยังแย่งบอลโอ้โหมาจากไหนครับทีมมาเลยครับยังเป็นทางด้านเพชรลำพูอยู่ฟิล์ม3แต้ม ไม่เข้าครับ มิกกี้ได้บอลลูกหลุดมือแต่ยังได้บอลอยู่ทางด้านโคโซ หมดเวลาก่อนนะฮะแม่ปล่อยเวลาผ่านไป ดูเกมมันต่อนะครับ ใน quarter ที่4นะครับ
เริ่มควอเตอร์สอง
ไม่ใช่ครับ quarter ที่2 นะฮะเราแข่งกันถึง4 quarter นะครับต้องดูกันยาวๆนะครับวัดผลกันนะฮะ quarter ที่4นะฮะ เอาละครับ บอลอยู่ทางด้านเพชรลำพู ได้บอลทางด้านโอเปกอันนี้พิมพ์ครับเบอร์10 3ต่อหน้าต่อตา3แต้มโอ้โหไกลเหลือเกินครับแม่ห่างเยอะครับบอลแม่ฟาวครับจังหวะนี้ นะมีการผลักนะกรรมการนะฮะ
2-1ตุ้ยจบแล้ว
ไม่เป็นไรครับเสียแล้วเสียไปครับแต่ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับบอลอยู่ทางด้านโคเซโวซิว
เกียร์เดียว
จ่ายบอลให้กับมิกกี้ ได้บอลเตอร์มิกกี้รูปร่างสูงใหญ่ทั้งนั้นครับแม่เอาครับแม่มิกกี้ มาจากไหนไม่รู้นะครับ มีดีกรีอะไรบอกด้วยนะครับทางด้านโคเซโว อ๋อ40ดีกรี นะฮะอ๋อ เสียทีกองเขาจัดการให้อยู่แล้วนะครับแม่ดีกรีแบบไหนจัดให้หมด ไม่มีดีกรีก็จะจัดให้นะ เดี๋ยวคืนนี้รู้นะฮะ 40 ดีกรีเหรอฮะ โอ้ ได้บอลทางด้านบอลจ่ายกับฟิล์มมีจังหวะมีพื้นที่โอ้โหแหม่ไม่เข้าครับแหม่เอาเข้าไปแล้วครับติว 3-1 ครับมีโอกาสได้ครับเดียวครับ 1-1 นี่ครับเทคกลางอากาศเลยนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยบอลง่ายๆครับ เอาละครับนี่แหละฮะ โอกาสนี้ไม่ใช่ว่าเพชรลำพูนไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าจบสกอร์กันไม่ได้ครับ นี่นะฮะสำคัญครับบอลอยู่ทางด้าน พิมพ์ มีใครช่วยไหมไม่มีใครช่วยครับเอาครับว่าไงจ่ายบอลให้กับออฟว่าไงจะเป็นครับมีจังหวะมีพื้นที่ลูกหลุดมือครับแต่แย่งบอลกันอยู่ได้บอลทางด้านโคซิโวลูกแม่เกือบพลาดเหมือนกันครับยังได้บอลครับทางด้านโคซิโว กอฟเตอร์ว่าไงได้บอลจ่ายบอลมายังได้เป่า ติวจำไม่เข้าเหมือนกันครับยังขยันครับแม่อาศัยสูงใหญ่กว่านี่ครับได้เปรียบแม่แต่ ไม่ได้ครับได้บอลทางด้านทีมจะไปเองครับมีใครช่วยหรือเปล่าไม่มีครับมีไหม แต่บอลให้กับทางด้านโอเปกจำไม่เข้านี่ครับจบสกอร์ไม่ได้นี่ครับยิงไม่ค่อยเข้าเองครับไปครับพวกมาได้บอลจ่ายบอลให้กับติ
ตัวใหญ่เหมือนข้างนอก
ว
เสื้อเหลือง
เป่าครับโอซิโอได้ครองบอลอยู่นะครับตอนนี้ ไปครับจังหวะนี้กล้าเล่นครับแม่ ง่ายครับเสียงเชียร์นะครับ ไม่มีใครเชียร์โคซิโอเท่าไหร่นะครับเพราะมันแก่แล้วนะครับ สนใจแต่เยาวชนนะครับหน้าตาดีกว่าเยอะเลย แต่ว่ารู้จักกันนะฮะรู้จักโคซิโออยู่นะ ลูกนี้ว่าไงครับ ไปครับไม่เข้ากรอบ เทกลางอากาศเลยครับบอลอยู่ทางด้านออฟได้บอลจ่ายกับทางด้านพิมพ์ บอลแม่โดนแซะได้ครับแต่ยังเก็บบอลได้ครับได้บอลทางด้านฟิล์มจ่ายกับทางด้านโอ้ลูกนี้
เก๋า
เสียง่ายไปเลยครับ หมดแรง นะฮะเมื่อคืนหนักนะฮะ ดู บาเยิร์นหนักนะฮะเมื่อคืน ชนะ 2-0 นะฮะไม่ผ่านนะฮะ ได้บอลอยู่ทางด้านว่าไงจะไปครับมิกกี้จ่ายกับเตอร์เตอร์จ่ายกับติวติวลูกนี้ว่าไงเป่าจามสามแต้มแล้วไม่เข้าครับแม่นิดเดียวครับแรงไปนิดหนึ่งบอลอยู่ด้านเพชรลำพูนโต้กลับมาว่าไงจะเป็นครับลูกนี้ดักทางไว้ครับทางด้าน เอาครับโต้กลับมาโอ้โหตัดเหมือนกันครับไม่ครับชิงไหวชิงพริบกันอยู่ครับตอนนี้ไม่ครับดูครับ ไปครับทางด้านเบอร์ 11ครับ โต้งครับ มาใหม่เหมือนกันครับเปลี่ยนตัวได้บอลทางด้านมิกกี้แม่ยังตัดบอลได้ครับ นะฮะชิงไหวชิงพริบนะฮะสกอร์นี่ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะฮะ ออกสกอร์ต่ำได้เลยครับคู่นี้ลูกนี้ว่าไงผู้ระวังครับฟาวครับจังหวะนี้ครับ นะฮะ มือไม้อาจจะไม่อยู่กับที่เท่าไหร่นะเมื่อสักครู่นี้ ได้ ฟาวครับจังหวะน้องออฟครับ ขวัญใจมหาชนนะสาวๆกรี๊ดกราดกันเยอะนะ
ดูนี่เหมือนกัน
นี่ครับไม่พลาดครับเห็นไหมฮะ แฟนคลับเยอะครับ แม่เข้าลูกเดียวครับไม่เป็นไรครับเสียแล้วเสียไปบอลอยู่ทางด้านเป่าจ่ายกับทางด้าน โต้ง วางเล่นกับบอลมา เป่าโต้ง3-3 แต้มมีคน rebound หรือเปล่าโอมาเหมือนกันครับแหมเพิ่งมาด้วยนะครับ
คนมาบิน
นะฮะน่าสนใจครับวันนี้นะฮะ นักกีฬาที่ส่งกันมานะครับ ไม่ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับ ใช่ครับ โอ้นะครับเคยเล่นเยาวชนทีมชาติเหมือนกันนะครับ โต้งนะฮะใช่เลยฮะ โอ้เคยนะครับอดีตนะครับ อดีตที่แล้ว คุณโต้งนะฮะเบอร์ 11 ของทางด้านโคเซโว ขโมยมาเรื่อยๆนะครับ ติวจ่ายกับเปาหลอกครั้งหนึ่งครับติวจำต่อหน้าต่อตาเหมือนกันครับไม่มีใครประกบไม่เข้าครับได้บอลทางด้านบอล ทีมของบอลครับ ได้บอล จ่ายกับทางด้านฟิล์ม บอลจะไปหรือเปล่าลูกนี้ไม่มีใครประกบ ไม่ได้ครับไม่มีอะไรครับเกิดขึ้นครับไปครับลูกนี้โต้กลับมา 3-3 ครับลูกนี้ติวได้บอลจ่ายกับมิกกี้เลยครับลูกนี้บอลยังค้างอยู่โอ้ยเสียนิดเดียวครับเอาครับโต้กลับมาทางด้านออฟไปครับใช้ไหลแม่ไม่มีอะไรครับลูกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโดนบอลทางด้านโคเซโวก่อนนะฮะไม่ได้คัดแบบ ได้บอลทางด้านฟิล์มว่าไงพลิกตัวจะพลิกไม่มีอะไรครับพลิกแม่เขาดักทางไว้ก่อนนะฮะยืนดักทางไว้เลยนะครับรู้ว่าจะพลิกทางไหนนะครับทางด้านโคเซโว แม่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ บางทีพลิกไปแล้วมันจะหลุดนะฮะ ที่ไหนได้พลิกแล้วไปเจอกำแพง เอาอีกครับ มาไหมครับยังไม่มาครับได้บอลอยู่ทางด้านติว เป่าจำไม่จำครับแม่รอครับเตอร์พลิกตัว180องศาครับตรงนี้แม่ โดนตัดบอลได้ครับทางด้าน เพชรลำพูนะตัดออกไป
เล่นกลางเบอร์7เลย
ทางด้านโคโซโวครับได้ส่งบอล
ไปหมอหนักเนาะ
เกมยังคู่ขี้สูสีฮะ เอาละครับสงสัยรถเหยียบแล้วครับลูกบาสหาไม่เจอครับ มีลูกใหม่นะครับแหมเอาลูกใหม่เลยฮะ เชิญนะครับผ่านไปผ่านมาเข้ามาชมกันได้นะครับกับการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลนะครับสิริมงคลโอเพ่นคัพครั้งที่ 9 นะครับ บางท่านบอกว่าทำไมถึงมีครั้งที่ 9 ครับ ก็เรียกได้ว่าแข่งขันกันต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 9 แล้วนะครับ แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ก็จะจัดกันไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะไม่มีคนดูนะฮะตอนนี้ยังมีคนดูอยู่นะฮะก็จัดไปครับ ลูกนี้ว่าไงครับบอลอยู่ทางด้านพีมว่าไง หลอกซ้ายหลอกขวานะครับเลยครับยังได้บอลครับจบไม่ได้ครับสกอร์นี่ไม่นิ่งพอครับเอาครับ 2-1 ครับว่าไงลูกนี้ได้ฟาวครับได้ฟาวลงหรือเปล่าครับฟาวลงลูกนี้ครับโอ้ยนะฮะ ลูกเหมือนจะไม่มีนะฮะโอกาสนะฮะ
ฉลาดเนาะ โยนไปก่อนเลยเข้าไม่เข้า
มีการขอเวลานอกหรือเปล่าครับ ขอเวลานอกก่อนนะฮะ เอาเลยครับแม่ น่าสนใจครับสำหรับคู่นี้นะครับ ลองดูยาวๆนะครับ นะฮะ เฮียพิชัยนะครับ หรือว่าเฮียใหญ่นะครับ อยากซื้อเยอะๆนะครับโทรไปเบอร์นี้นะครับ 0815487890 นะครับ ร้านสายรุ้งศรีสะเกษนะครับทุกอย่าง20 บาท ยกเว้นลูกกับเมียนะครับไม่ขาย เอามาดูเกมกันต่อนะครับ ได้บอลว่าไงจะไปครับ เพชรลำภูได้บอลอยู่ต้องแก้เกมกันหน่อยครับเนี่ยตามหลังอยู่ค่อนข้างเยอะเลยเกินนะฮะในช่วง quarter ที่2บอลยังอยู่นะครับจบไม่ได้ครับสกอร์บอลยังอยู่ครับว่าไงจะไปครับทางด้านโคเซโวว่าไงนิกกี้รอจังหวะครับแม่จะฟาวด้วยไม่มีครับจังหวะนี้ได้บอลอยู่ทางด้านเพชรลำภูออฟได้บอลจะไปครับจามสามได้แล้วหาจุดเปลี่ยนมาหรือยัง มาหน่อยก็ดีนะครับแม่เพื่อนเป็นห่วงนะครับเมื่อไหร่จะยิงได้ครับ เอาละครับแม่เกมไปเรื่อยๆครับทางด้านโคเซโวก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับจามสามแต้มกันไม่มีครับแม่แต่อาศัยว่าไม่มีใครบล็อกครับอยู่เก็บตกครับนิกกี้เก็บตกอย่างเดียวนะครับช่วยเหลือทางด้านโต้งได้ดีครับ โต้งบอกว่ายิงว่าวครับ ไม่มีใครบล็อกกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้ใต้แป้น บอลอยู่ทางด้านฟิล์มไม่มีใครประกบใช่ไหมส่งมาให้ออฟสามแต้มไปไหมไม่มาครับได้บอลอยู่ทางด้านลูกนี้โดดอยู่คนเดียวครับแต่ลูกหลุดมือครับ ได้บอลอยู่ทางด้านดีจอง ก๊อฟโอ้ลูกนี้โอ้ระวังครับระวังครับจังหวะนี้ครับ จังหวะขึ้นนี่สำคัญเลยนะครับ เห็นแล้วน่ากลัวครับเป็นห่วงด้วยครับ
เจ็บฟรีเลย
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ เอาครับได้ชูส่งบอลครับ จังหวะเหวี่ยงด้วยนะครับระวังด้วยนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมเป็นห่วงครับ เพื่อนบอกว่า ทำอะไรครับอ่อนเหลือเกินครับเพื่อนบอกว่าทำไมอ่อนเนี่ย เวลาเดิมพันทำไมยิงเข้าจังเลย เพื่อนบอกว่า50ไม่เข้า นั่นเห็นไหม เอาครับตามหลังอยู่นะฮะก็จริงนะครับแต่ไม่เยอะนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับทางด้านเพชรลำภู ถึงแม้จะ ตามหลังอยู่ก็จริงนะครับแต่ต้อง ขยับหน่อยครับสกอร์หลอกสวนครับตรงนี้เอาครับมีจังหวะครับเล่นวงนอกอย่างเดียวครับทางด้านเอาครับแม่ไม่ได้ครับ วงนอกถ้าเล่นจริงๆก็ต้องแม่นนะครับไปแล้วครับนี่ครับนิกกี้จ่ายกับทางด้านโต้ง โต้งจ่ายกับทางด้านเปา โต้ง เปา จ่ายบอลให้กับ ครับแม่ไม่เข้าครับได้บอลอยู่ว่าไงจังหวะนี้เอาแล้วครับควบมาได้บอลไปแล้วครับทีมแม่ลูกหลุดมือครับ ออกไปเองครับน่าเสียดายครับโหตัวเองครับ ไม่น่าจะหลุดมือครับ แต้มนี่ของทางด้านเพชรลำพูนี่ขยับช้าหน่อยนะครับ วงในก็ไม่ค่อยได้นะครับถ้าสังเกตกันดีๆนะครับ ส่วนใหญ่เล่นวงนอกกันซะ เยอะเลยนะ เล่นก็จริงนะแต่ไม่เข้าครับยิงไม่ค่อยเข้า ส่วนทางด้านโคเซโวนี่ยิงไม่เข้าก็มีเพื่อนมาเก็บให้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเกือบได้ครับ ไปครับพวกมาครับบอลว่าไงครับบอลเบอร์13นะครับจ่ายกับฟิล์มว่าไงครับว่าไงครับนี่ครับเล่นวงนอกแล้วครับต้องเข้านะครับนี่ครับไม่มีใคร rebound ด้วยเสียเปรียบตรงนี้นะครับ จบไม่ได้แล้วก็ rebound ไม่ได้นี่ก็โอกาส ไม่ได้เหมือนกันครับแต่ส่วนโคโซโวนี่วงในวงนอกได้หมดไปครับฟิล์มว่าไงจะกล้าเล่นหรือเปล่าได้บอลมาจ่ายกับทางด้านบอล ไม่เข้าอีกแล้วครับนี่ครับขึ้นมาได้บอลอยู่ทางด้านทีมเพื่อนบล็อกไว้ให้ครับ นี่มาหน่อยครับแม่แต้มขยับหน่อยครับ ขยับมาครับแต้มเป็น13แต้มต่อ22ไม่ขาดนะครับ ยังเหลืออีกหลายเคาน์เตอร์นะครับยังมีเคาน์เตอร์ที่3และเคาน์เตอร์ที่4อยู่นะครับนี่แค่เคาน์เตอร์ที่3เคาน์เตอร์ที่2เท่านั้นนะครับ ตีตองครับจะไปครับแน่นครับจ่ายบอลให้กับทางด้านเพื่อนร่วมทีมโต้งมาไหมครับโต้ง หมดเวลาก่อนหรือเปล่าครับในเคาน์เตอร์ที่2ครับ ก็จบไปนะครับยังดูกันยาวๆนะครับยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับสำหรับทางด้านเพชรลำพูอย่ายอมแพ้นะครับหลายคนเชียร์อยู่